ครับ สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษา หลังจากเราเรียน การสร้าง ladder diagram บน JX Work 2 มาสักระยะหนึงแล้ว นะครับ สัปดาห์นี้ก็สัปดาห์ที่ 10 แล้วสำหรับการเรียนออนไลน์ของเรา นะครับ ก็เลย คิดว่าน่าจะถึงเวลาที่เราจะต้องทำงานทดสอบเพื่อเก็บคะแนน ซะหน่อยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ให้ดู output นะครับ ตรง y1 y2 y3 นะครับว่าทำงานอย่างไร แล้วให้ทุกคน ได้ลองไปคิด เขียน ladder diagram ขึ้นมานะครับ ก็ยังกติกาเดิมคือใช้ x2 on เพื่อ on ระบบนะครับ พอ x2 on แล้ว y1 ติด สักพัก y2 ติด แล้วก็ y3 ติดนะซึ่งติดดับสลับกันเหมือนไฟวิ่งนะครับ พอไปถึงทั้ง3ปุ๊บก็จะดับไปสักพักหนึ่ง แล้ว 3 ก็ติดขึ้นมาใหม่ แล้วก็ลงไป 2 แล้วก็ไป 1 นะครับ พอ 1 ติดสักพักหนึ่ง1ดับ นะครับ แล้ว 1 ก็ติดขึ้นมาใหม่ แล้วก็วนกลับไปที่เดิม นะครับ เป็นการวนลูป นะครับ นักศึกษาลองจับดูว่า step ในการทำงานของ Output ที่เกิดขึ้นณตรงนี้ ในแต่ละรอบ มีกี่ step ซึ่งพอได้มาตรงนั้นปุ๊บ นั่นคือ เราเอา Relay M มาช่วย นะครับ คราวนี้พอ Relay M มาช่วยปุ๊บเนี่ย เนื่องจาก กติกาที่เราเคยเรียนกันไปแล้วนะครับว่า ladder diagram เนี่ย input ซ้ำได้ input เรียกซ้ำได้ output เรียกซ้ำไม่ได้ ดังนั้นเราใช้เจ้า auxiliary relay หรือเจ้า relay M เนี่ย มาช่วย นะครับ เพราะ relay M เป็น memory ใน PLC นะครับ เราสามารถจะเรียกใช้กี่อันก็ได้ นะแล้วคราวนี้พอ output หนึ่งตัวเนี่ย มันติดสองครั้ง มันติดสองครั้ง ดังนั้นเนี่ย ใน output หนึ่งตัวเนี่ยจะต้องมีเจ้า auxiliary relay M เนี่ย สองตัว คือตัวใดตัวหนึ่งทำงานน่ะไอ้ y 1ก็ติด คราวนี้เนี่ย นักเรียนจะต้องนั่งคิดเอาเองว่า เออ m 1ติด y 1ติด ถูกไหม m 2ติด y 2ติด นะครับ แล้วคราวนี้เนี่ย ในต่อไป ใน step ต่อๆไป m ไหน ถึงจะให้ y 2ติดอีกรอบหนึ่ง แล้ว y 1ติดอีกรอบหนึ่ง นะครับ ตรงนี้นักศึกษาต้อง จับ step ในการทำงานให้ได้ นะ ไอตัว ladder เนี่ยจะออกมาเยอะแยะมากมาย แล้วแต่ละคนออกแบบไม่เหมือนกันอยู่แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทำส่งมาเนี่ย ตัวผมเองเนี่ยก็จะต้อง key ladder ที่ ทุกคนทำส่งมา ลงในตัวโปรแกรม GX Work 2 แล้วก็รันดู แต่ถ้าอันไหนคิดเองได้ทันดูแล้ว มันเป็นไปได้ ถึงจะเอาไปทำในโปรแกรมนะ แต่ถ้าดูแล้ว มันไม่ได้แน่นอนก็จะผิดเลย นะครับ อย่าลืมนะครับว่าผิดที่หนึ่งมันก็คือผิดหมดเลยทั้งเงื่อนไข นะครับ ก็พอเราใช้ x1 on เนี่ย ได้ off ไปเนี่ย มันก็คือการตัดการทำงานทั้งหมด นะครับ ตัวข้อสอบครั้งที่ 1 ตรงนี้ก็คือจะมีแค่ การคำสั่งใช้ timer แล้วก็ auxiliary relay หรือเจ้า relay M นะครับ เพื่อทดสอบดูว่าทุกคนนั้นสามารถนำไปใช้ได้ไหม นำมาคิดสร้างออกแบบได้ไหม คราวนี้หลายคนอาจจะพูดว่าก็ผมไม่มีคอมพิวเตอร์ ผมก็เสียเปรียบคนที่มีคอมพิวเตอร์สิ ก็เราลองคิด ladder เองก่อน นะครับ แล้วเราอาจจะขอความช่วยเหลือจากเพื่อนว่า เฮ้ย นายเอา ladder ที่เราทำในกระดาษเนี่ย ไปทำในคอมนายดิ แล้ว compile ให้เราดูหน่อยสิ นะครับ ว่ามัน work ไหม โอเคล่ะ ตรงนี้คุณอาจจะใช้ meeting เหมือนที่เราเรียนกันใน ห้องก็ได้นะครับ Google Meet เพื่อจะคุยกันในกลุ่มคุณ 2-3 คน นะให้คนที่มีคอมเนี่ยมันเป็นคน run ระบบให้เพื่อให้ดูเหมือนที่ผมสอน นะครับ ก็ถือว่าเป็นการช่วยๆเหลือกัน นะ ถ้าตรงนี้ยังไงไม่เข้าใจก็เดี๋ยวค่อย ลองคุยกันในกลุ่มแชทอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ตามนี้